Mhor Podcast
นี่ประเทศเรามาถึงจุดนี้กันแล้วจริงๆเหรอครับเนี่ย หลักเกณฑ์การพิจารณาไม่ใส่ท่อช่วยหายใจสำหรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลักการที่ว่านี้มีเนื้อหาอย่างไร หอบจนใกล้ตายก็ไม่ควรใส่ท่อช่วยหายใจ แบบนี้ขัดต่อหลักการของการช่วยชีวิตขั้นสูงหรือไม่ ประกาศนี้มันไม่สอดคล้องกับหลักจริยธรรมทางการแพทย์หรือเปล่า เรามาดูเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับรายการ Health is HEAR สุขภาพดีเริ่มต้นที่การฟัง ผม นายแพทย์พงศกร นันสูงเนิน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ Health is HEAR สุขภาพดีเริ่มต้นที่การฟังกันอีกแล้วนะครับ episode ที่ สิบห้า แล้วครับ episode นี้ได้แรงบันดาลใจมาจากบทความบทความหนึ่งที่ผมได้ไปอ่านมาครับ เป็นประกาศจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เรื่องหลักเกณฑ์การพิจารณาไม่ใส่ท่อช่วยหายใจสำหรับผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยในเนื้อหาของประกาศมีทั้งหลักวิชาการ สถิติ และศัพท์แพทย์อะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายไปหมด ซึ่งในความเห็นของผมนะครับ หัวเรื่องของประกาศนี้เนี่ยเสี่ยงต่อการเกิดความเข้าใจผิดมากๆเลย ก็คือถ้ามีบุคคลอื่นที่ไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์เข้ามาอ่านประกาศในช่วงต้นหรืออ่านแค่หัวเรื่องเนี่ย เขาก็อาจจะตกใจแล้วก็สับสนตั้งคำถามขึ้นมา แล้วก็อาจจะตีความจุดประสงค์ของประกาศเนี้ยผิดไปก็ได้ครับ เช่น จากประกาศเนี้ยแปลว่าถ้าผู้ป่วยมีภาวะหอบเหนื่อยมากๆจนใกล้ตายเนี่ยก็ไม่ควรใส่ท่อช่วยหายใจใช่ไหม แบบนี้ขัดต่อหลักการของการช่วยชีวิตขั้นสูงของแพทย์หรือไม่ ประกาศนี้มันไม่สอดคล้องกับหลักจริยธรรมทางการแพทย์หรือเปล่า เพราะฉะนั้น episode นี้นะครับ ผมจะมาแปลบทความในประกาศนี้ทีละย่อหน้าในมุมมองของผมให้ทุกคนได้ฟังกันครับ อาจจะไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักนะ แต่ว่าผมก็อยากจะอธิบายหลักการของมันให้ผู้ฟังได้เข้าใจเนื้อหาของประกาศนี้มากขึ้นอีกนิดนึงก็ยังดี เพื่อจะได้เห็นภาพคล้ายๆกัน แล้วก็เข้าใจตรงกันครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในประกาศนี้เนี่ยเขาก็ได้เริ่มเกริ่นนำอย่างนี้นะครับว่า เนื่องจากในขณะที่ผู้ป่วยมีการอักเสบของปอดจากการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างรุนแรง เขาเหล่านั้นจะมีระบบการหายใจล้มเหลว ไม่สามารถหายใจได้เองอย่างเพียงพอ แม้ว่าจะใช้เครื่องให้ออกซิเจนแบบ High Flow ซึ่งเป็นการใช้แรงดันออกซิเจนในขนาดสูงทางท่อผ่านทางจมูกแล้วก็ตาม ตรงนี้เขาน่าจะพูดถึงภาวะพร่องออกซิเจนหรือ hypoxia ครับ ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะทราบกันอยู่แล้ว ถ้าเรามีอาการเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ลงปอดแบบรุนแรงเนี่ย มันจะไปทำให้การแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์ในปอดของเราลดลง ผู้ป่วยก็จะมีอาการหอบเหนื่อย ถ้าเราไปใช้เครื่องจับค่าความอิ่มตัวออกซิเจนที่ปลายนิ้วมือแล้วเนี่ย ก็จะพบว่าค่าออกซิเจนที่ปลายนิ้วของเราลดลง จากคนปกติประมาณ หนึ่งร้อย ก็อาจจะเหลือ เก้าสิบสี่ เก้าสิบ แปดสิบหก อะไรประมาณนี้ ซึ่งการรักษาเบื้องต้นเนี่ย ก็เริ่มจากการให้ออกซิเจนแบบอ่อนๆ แรงดันน้อย เสียบที่ปลายจมูก แต่ถ้ายังไม่เพียงพอ ถ้าเขาต้องการความเข้มข้นที่มากหน่อยก็อาจจะเพิ่มแรงดันเข้าไป เปลี่ยนจากหลอดเล็กๆกลายเป็นหน้ากากออกซิเจนแทน แต่ถ้ายังไม่พอก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า High Flow Oxygen อันนี้ก็จะเป็นเครื่องในการให้ออกซิเจนแรงดันสูงผ่านทางท่อไปที่จมูกเหมือนกัน โดยทั้งหมดที่ผมกล่าวมาเนี่ยครับ ก็ขึ้นอยู่กับสภาวะของคนไข้ที่มีระดับความต้องการออกซิเจนที่แตกต่างกันออกไปครับ ซึ่งโดยปกติแล้วถ้าเราลองรักษาแบบทั้งหมดที่ผมกล่าวไปข้างต้นแล้วเนี่ยยังไม่ได้ผล ถ้าคนไข้ยังมีอาการหอบเหนื่อยอยู่ ขั้นต่อไปก็คือการรักษาโดยการใช้เครื่องช่วยหายใจหรือ ventilator นั่นเองครับ ในประกาศนี้กล่าวว่าการรายงานการใช้เครื่องช่วยหายใจหรือ ventilator เพิ่มขึ้นมาตลอดทุกวัน และเมื่อใช้เครื่องช่วยหายใจแล้ว ก็จำเป็นจะต้องใช้ต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะสามารถรักษาการติดเชื้อออกจากปอดได้สำเร็จ ซึ่งมักจะต้องใช้ระยะเวลานานเกินสัปดาห์ และหากการรักษาด้วยยาล้มเหลว ระบบของร่างกายต่างๆ ก็จะล้มเหลวต่อเนื่องกันตามมาจนในที่สุด ผู้ป่วยก็จะเสียชีวิตในขณะที่ใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ ฟังแล้วหดหู่เหมือนกันเนาะ แต่ประเด็นสำคัญที่เขาจะพูดถึงเนี่ย เขาไม่ได้ตั้งใจจะพูดถึงเครื่องช่วยหายใจหรือ ventilator นะครับ เขาตั้งใจจะพูดถึงการใส่ท่อช่วยหายใจ เพราะปกติแล้วเวลาที่เราจะมีการใช้เครื่องช่วยหายใจเนี่ย จะต้องมีการใส่ท่อช่วยหายใจหรือ endotracheal tube เข้าไปด้วย ท่อช่วยหายใจคืออะไร ท่อช่วยหายใจก็คืออุปกรณ์คล้ายๆกับหลอดใหญ่ๆ จะถูกใส่เข้าไปทางปากผ่านด้านหลังคอ เข้าผ่านกล่องเสียง ลงสู่หลอดลม และตัวท่อจะมีบอลลูน ซึ่งจะทำให้พองตัวหลังจากใส่เข้าไป เพื่อปิดไม่ให้อากาศรั่วออกทางข้างๆท่อได้ ทั้งนี้ก็เพื่อให้เครื่องช่วยหายใจได้สามารถปั๊มอากาศที่มีออกซิเจนสูงด้วยแรงดันบวก เข้าปอดของผู้ป่วยได้อย่างเต็มที่ และรับอากาศหายใจออกย้อนกลับมาเพื่อระบายทิ้ง เป็นวงจรของการหายใจโดยใช้เครื่องช่วยหายใจแบบนี้ไปเรื่อยๆ ผู้ป่วยจะถูกควบคุมการหายใจโดยเครื่องช่วยหายใจอย่างสิ้นเชิงและไม่ต้องใช้แรงในการหายใจเอง เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ครับว่าการใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยเหมือนเป็นด่านแรกที่จะต้องผ่านก่อนผู้ป่วยจะสามารถเข้าไปใช้เครื่องช่วยหายใจได้นั่นเอง ถึงตรงนี้ก็น่าจะเริ่มมีคำถามกันแล้วว่า เอ๊ะ การใช้เครื่องช่วยหายใจหรือ ventilator เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่ท่อช่วยหายใจได้ไหม ซึ่งผมก็บอกเลยนะครับว่าปัจจุบันนี้ก็มีวิธีนี้อยู่เหมือนกัน เราเรียกวิธีนี้กันว่า non-invasive ventilation ครับ ก็คือการเอาเครื่องช่วยหายใจเนี่ยไปต่อกับอุปกรณ์อื่นๆที่ไม่ใช่ท่อช่วยหายใจแทน เช่น ต่อกับหน้ากากหรือต่อกับหมวกสุญญากาศอะไรประมาณนี้ครับ ข้อดีของวิธีนี้ก็คือเราไม่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ ซึ่งเราก็จะสามารถลดปัญหาที่เกิดจากการใส่ท่อช่วยหายใจได้ เช่น การเกิดภาวะปอดติดเชื้อในโรงพยาบาล ถ้าตัวหลอดเสียดสีกับหลอดลมมากๆก็จะเกิดแผลในหลอดลมได้ มีภาวะปอดแตกได้ กล่องเสียงบวม หรือหลอดลมตีบจากการใส่ท่อช่วยหายใจเป็นเวลานานได้ นอกจากนี้ข้อดีของการไม่ใส่ท่อช่วยหายใจก็คือ ในกรณีที่ผู้ป่วยบางคนเนี่ยสามารถหยุดเครื่องได้ชั่วคราว เขาจะสามารถพูดกับเราได้ แล้วก็เดินไปเข้าห้องน้ำเองได้ กินอาหารทางปากเองได้ด้วยครับ อ้าว อย่างนี้ไม่ใส่ท่อช่วยหายใจก็น่าจะดีนะ ไม่ใส่ดีกว่าปะ ก็ต้องบอกว่าข้อเสียมันก็มีนะครับ เช่น เราต้องอาศัยความร่วมมือจากผู้ป่วยเป็นอย่างมาก เพราะผู้ป่วยจะต้องอดทนกับการสวมหน้ากากและแรงดันลมที่ตีเข้าหน้าตลอดเวลา อาจจะมีลมรั่วรอบๆหน้ากาก ซึ่งตลอดการรักษาเราจะให้ลมรั่วออกนอกระบบไม่ได้ อาจมีท้องอืดจากลมที่อัดเข้าไปในท้องมากจนเกินไป มีเยื่อบุตาแห้ง มีแผลกดทับตรงบริเวณใบหน้าที่ครอบหน้ากากโดยเฉพาะบริเวณดั้งจมูก และผู้ป่วยบางคนเนี่ยถ้ามีอาการไอเสมหะเยอะก็จะไม่สามารถเคลียร์เสมหะตัวเองได้ อาจจะสำลักเสมหะตัวเองในขณะที่ใช้เครื่องอยู่ก็ได้ครับ ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ จากที่ผมพูดมาทั้งหมดก็คือจะบอกได้ว่าการที่ผู้ป่วยคนหนึ่งจะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเนี่ยก็มีความจำเป็นที่จะต้องคุยกับคนไข้และญาติว่าอาจจะมีการใส่ท่อช่วยหายใจเพื่อรักษาเขาเพิ่มเติมด้วยนะ ซึ่งปัญหาสถานการณ์ในปัจจุบันก็คือทุกโรงพยาบาลในพื้นที่ที่มีการระบาดผู้ป่วยที่มีภาวะการหายใจล้มเหลวเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆก็คือมีการต้องการใช้เครื่องช่วยหายใจและการใส่ท่อช่วยหายใจมากขึ้นเมื่อมีการใช้เครื่องช่วยหายใจก็ต้องมีเตียง ไอ ซี ยู รองรับแต่ในปัจจุบันเนี่ยก็คือ ไอ ซี ยู อ่ะก็เริ่มรองรับไม่ไหวเตียงเริ่มเต็มทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ออกมาบอกนะครับว่าเขาพยายามที่จะเพิ่มหอผู้ป่วยเพิ่ม ไอ ซี ยู ชั่วคราวและการจัดหาเครื่องช่วยหายใจนำมาใช้รักษาผู้ป่วยอย่างต่อเนื่องแล้วจนเรียกได้ว่าปัจจุบันหอผู้ป่วยธรรมดาเนี่ยกลายเป็นหอผู้ป่วย ไอ ซี ยู ชั่วคราวไปหมดแล้วครับซึ่งมีจำนวนเตียงเพิ่มขึ้นมากอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แต่ในทางกลับกัน ขณะที่เตียง ไอ ซี ยู เพิ่มมากขึ้น อุปกรณ์ก็มีเท่าเดิม บุคลากรก็มีเท่าเดิม พื้นที่ในการรักษาก็มีเท่าเดิม เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องการจัดการทรัพยากรมาเพื่อรักษาคนไข้หลายคนเป็นอย่างมาก ไม่ได้มีการเพิ่มกำลังบุคลากร และไม่มีการดูแลติดตามอาการผู้ป่วยอย่างครบครัน ซึ่งจะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเร่งด่วนไปก่อน และรอเข้าห้อง ไอ ซี ยู เมื่อมีเตียงว่าง ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็ออกมาบอกว่าเขาได้พยายามอย่างเต็มที่แล้ว อย่างไรก็ตาม ก็ยังไม่เพียงพอต่อปริมาณผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่มีระบบการหายใจล้มเหลวที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันครับ มันคล้ายๆกับสิ่งที่เราเรียนกันมาก็คือเรื่อง disaster management หรือการจัดการสาธารณภัยหรือภัยพิบัติ ซึ่งผมมองว่าในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยยุทธศาสตร์ที่เขากำลังใช้อยู่ก็คือการบูรณาการจัดการในภาวะฉุกเฉินเป็นการเผชิญเหตุและจัดการสถานภัยให้เป็นไปอย่างมีมาตรฐานโดยการจัดระบบและการจัดทรัพยากรภารกิจการรับผิดชอบเพื่อเผชิญกับเหตุการณ์ฉุกเฉินที่เกิดขึ้นทุกรูปแบบได้อย่างมีประสิทธิภาพรวมถึงลดความสูญเสียที่มีต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนทรัพยากรสภาพแวดล้อมสังคมและประเทศให้มีผลกระทบได้อย่างน้อยที่สุด ทั้งหมดนี้จึงเป็นที่มาของประกาศหลักเกณฑ์การพิจารณาไม่ใส่ท่อช่วยหายใจสำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพื่อให้แพทย์ผู้รักษาได้มีแนวทางในเรื่องการพิจารณาไม่ใส่ท่อช่วยหายใจและมีแนวทางในการให้คำปรึกษาแก่ญาติผู้ป่วยที่ต้องการรักษาแบบประคับประคองหรือ palliative care ในภาวะที่โรงพยาบาลไม่มีเตียง ไอ ซี ยู เพียงพอ ไม่มีเครื่องช่วยหายใจเพียงพอ ที่จะรับผู้ป่วยระบบหายใจล้มเหลวรายใหม่ที่กำลังรอเตียงอยู่เป็นปริมาณมาก ไม่สามารถให้บริการผู้ป่วยทุกรายได้ในตอนนี้ เพราะมีอยู่อย่างจำกัด ฟังแล้วก็หดหู่นะครับ แต่เมื่อผมอ่านประกาศมาถึงตรงนี้เนี่ยผมในฐานะที่เป็นแพทย์แผนปัจจุบันคนหนึ่ง ในสถานการณ์ที่มีทรัพยากรในการรักษาจำกัดแบบนี้ มันก็ค่อนข้างลำบากใจเหลือเกินครับ ที่ผมจะต้องพิจารณาไม่ใส่ท่อช่วยหายใจในคนไข้บางคน แต่เขาได้ให้เหตุผลอย่างนี้ครับว่ามันอาจจะมีผู้ป่วยบางคนที่เขาอยู่ในภาวะที่เรียกว่าการรักษาแบบประคับประคองมีประโยชน์สำหรับเขามากกว่าอยู่แล้ว หรือการทำ palliative care นั่นเอง ปกติแล้วการทำ palliative care ครับ ผมก็ต้องบอกก่อนว่าเรามักจะคุ้นเคยในการรักษาแบบนี้กับคนไข้ในกลุ่มที่มีโรคหรือมีกลุ่มอาการอยู่ในระยะที่เป็นมากแล้ว และจัดว่ารักษาไม่หาย ถ้าจะให้เห็นภาพก็อย่างเช่น กลุ่มคนไข้ที่เป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้าย โรคหัวใจวายขั้นรุนแรง คนไข้ที่มีภาวะสมองขาดเลือดปริมาณมาก และนอนติดเตียง คือเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ยมีความถดถอยในการทำกิจวัตรประจำวันหรือ functional performance status ลดลงอย่างมาก หรือบางคนก็มีความทุกข์ทรมานทางด้านร่างกายและจิตใจสาหัสมากจากโรคที่เขาเป็นอยู่ บางคนก็ต้องเจ็บปวดกับโรคที่เขาเป็นตลอดเวลา ปกติแล้วกลุ่มคนพวกนี้เนี่ยเราจะเลือกวิธีการรักษาแบบประคับประคองหรือ palliative care ให้พวกเขา เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์กับเขาสูงสุดมากกว่า แต่ก็ต้องเป็นรายๆเคสไปนะครับ ในกรณีเหตุการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้เนี่ย เราก็ต้องมาอ่านเนื้อหาเพิ่มเติมกันครับว่าแนวคิดที่เขาพิจารณาไม่ใส่ท่อช่วยหายใจ เขาพูดถึงคนกลุ่มไหนบ้าง รายละเอียดก็เป็นอย่างนี้นะครับ หลักการการพิจารณาไม่ใส่ท่อช่วยหายใจสำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ของโรงพยาบาลเนี่ยสรุปได้สั้นๆดังนี้ก็คือแบ่งผู้ป่วยออกเป็น สอง กรณีด้วยกัน ก็คือกรณีที่หนึ่ง ผู้ป่วยที่มีการแสดงเจตจำนงไว้ล่วงหน้าแล้ว โดยผู้ป่วยอาจจะแจ้งไว้ด้วยตนเอง โดยวาจาหรือโดยลายลักษณ์อักษรได้ สิ่งนี้เรียกว่า living will นะครับ ถ้าไม่ใช่ผู้ป่วยแจ้งด้วยตนเองก็อาจจะเป็นการประชุมจากครอบครัวร่วมกับผู้ตัดสินใจแทน หรือ surrogate decision maker แล้วมีข้อสรุปที่ไม่ประสงค์ในการใส่ท่อช่วยหายใจ หมายถึงว่าผู้ป่วยเนี่ยอาจจะได้คุยกับคนในครอบครัวไว้แล้ว แล้วก็จัดตั้งคนคนหนึ่งในครอบครัวขึ้นมา เพื่อเป็นผู้ตัดสินใจแทนหรือ surrogate decision maker เอาไว้ และคนคนนี้ตอนที่เขาคุยกันก็คือเป็นช่วงที่เขามีสติสัมปชัญญะสูงสุด แล้วตั้งใจให้คนคนนี้เป็นผู้แสดงเจตนาแทน ที่จะไม่ใส่ท่อช่วยหายใจ หรือว่าไม่ทำการรักษาใดๆที่เขาไม่ต้องการ ซึ่งข้อนี้ผมว่ามันก็ตรงไปตรงมาอยู่แล้ว ถ้าสมมติว่าคนไข้คนหนึ่งที่มาโรงพยาบาลแล้วเขามีหนังสือ Living Will หรือว่าเขามี Surrogate Decision Maker มาด้วยแล้วเขาตัดสินใจว่าจะไม่ทำเนี่ย ยังไงเราก็จะไม่ทำอะไรที่ล่วงเกินสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วครับ ก็คือถ้าเขาตัดสินใจว่าชีวิตหลังจากนี้เขาจะไม่ปั๊มหัวใจไม่ใส่ท่อช่วยหายใจ เราก็จะไม่ทำครับ ซึ่งพวกเราสามารถเขียนหนังสือ Living Will ของตัวเองเก็บไว้ได้นะครับจะเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ก็ได้ ตัวอย่างแบบฟอร์มของหนังสือเนี่ยอยู่ในเว็บไซต์ของพินัยกรรมชีวิตในประเทศไทย ผมได้แปะลิงก์ในด้านล่างแล้วด้วยครับ เผื่อใครสนใจ ต่อมาเป็นกรณีที่สองก็คือผู้ป่วยที่ไม่ได้แสดงเจตนาว่าจะไม่รักษาไว้ล่วงหน้า ซึ่งเรามักจะเจอคนกลุ่มนี้บ่อยกว่าคนกลุ่มแรก แพทย์จะพิจารณาไม่ใส่ท่อช่วยหายใจในคนกลุ่มนี้ โดยดูจากสี่ข้อใหญ่ๆด้วยกัน เอาสองในสี่นะครับ ข้อที่หนึ่งคืออายุมากกว่า เจ็ดสิบห้า ปี ข้อที่สองก็คือมีดัชนีโรคเรื้อรังที่ผู้ป่วยเป็นอยู่ หรือ Comorbidity Index ซึ่งกำหนดให้มากกว่า สี่ คะแนนถึงจะได้ข้อนี้ ตรงนี้ถ้าใครสนใจรายละเอียดเรื่องโรคเรื้อรังเนี่ย สามารถเข้าไปดูเนื้อหาในประกาศได้เลยนะครับ โรคเรื้อรังที่อยู่ในประกาศเนี่ย แต่ละโรคจะให้คะแนนไม่เท่ากัน เช่น ถ้าเป็นความดันโลหิตสูง โรคปอดเรื้อรัง หรือโรคเบาหวาน จะได้หนึ่งคะแนน แต่ถ้าเป็นโรคตับแข็งรุนแรงจะได้สามคะแนน ส่วนโรคมะเร็งระยะแพร่กระจาย หรือว่าเป็นโรคเอดส์เนี่ยจะได้หกคะแนนเป็นต้น ข้อที่สามก็คือระดับความเปราะบางของผู้ป่วย หรือ Clinical Frailty Score อันนี้เป็นเกณฑ์คะแนนหนึ่งที่มาจากงานวิจัยผู้ป่วยสูงอายุนะครับ เราจะดูว่าในแต่ละวันผู้ป่วยสูงอายุคนนั้นเนี่ยจะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้แค่ไหน ทำกิจวัตรประจำวันด้วยตัวเองได้ไหม ต้องให้คนช่วยกี่คน ถ้ายิ่งช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เท่าไหร่ คะแนนของตัว Frailty Score เนี่ยก็จะสูงขึ้นเท่านั้นครับ โดยประกาศนี้กำหนดให้ Clinical Frailty Score มากกว่าเท่ากับ หก เต็ม เก้า คะแนนนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายก็คือเป็นผู้ป่วยที่อยู่ใน end of life state หรือระยะสุดท้ายของชีวิต โดยลักษณะของ end of life ก็จะแบ่งเป็นดังนี้ เช่น เป็นโรคมะเร็งในระยะลุกลามที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษา มีโรคอื่นๆ อย่างเช่น หัวใจวายขั้นรุนแรงที่มีอาการเหนื่อยตลอดเวลาแม้ขณะพัก นอนโรงพยาบาลบ่อยมากกว่า สาม ครั้งในช่วง หก เดือน หรือ หนึ่ง ครั้งสำหรับอายุ เจ็ดสิบห้า ปี ผู้ที่มีโรคปอดอุดกั้นรุนแรง ตรวจสมรรถภาพปอดล่าสุดเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากคนปกติ หรือต้องมาห้องฉุกเฉินบ่อยครั้งเพื่อพ่นยา มีการหอบมากกว่า สาม ครั้งใน หนึ่ง ปี มีโรคไตวายรุนแรงที่ไม่สามารถทำการบำบัดทดแทนไตได้ มีโรคตับแข็งรุนแรงรักษาไม่หาย หรือมีโรคทางระบบประสาทรุนแรง นอนติดเตียง ไม่สามารถทำกิจวัตรประจำวันตัวเองได้ ต้องให้คนช่วย หรือมีสภาวะนิ่งเป็นผัก ไม่สามารถสื่อสารหรือพูดคุยได้ เป็นต้นครับ มาถึงตรงนี้เนี่ยผมก็มีความเห็นประมาณนี้นะครับ ก็คือตัวหลักเกณฑ์ถือว่าค่อนข้างสมเหตุสมผล คือกว่าที่ผู้ป่วยบางรายจะเข้าได้กับเกณฑ์การไม่ใส่ท่อช่วยหายใจ หรือการทำประคับประคองแบบ palliative care เนี่ย ตัวเขาเองก็เหมือนจะมีภาวะหรือโรคที่อาจจะต้อง palliative care อยู่แล้ว อย่างที่กล่าวไป เช่น มะเร็งระยะลุกลาม หรือว่าโรคหัวใจรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยครับ คนในกลุ่มนี้ก็คือควรพิจารณาคุยกับคนในครอบครัว ไม่ใส่ท่อช่วยหายใจหรือไม่ปั๊มหัวใจอยู่แล้ว เพราะถ้ายิ่งทำแบบนั้นมันก็เหมือนจะยิ่งสร้างความทุกข์ทรมานให้แก่ร่างกายและจิตใจของผู้ป่วยในอนาคต แต่อย่างไรก็ตาม ผมเห็นว่าเราจำเป็นอย่างยิ่งที่แพทย์ดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ทุกคนเนี่ยจะต้องแจ้งให้ญาติผู้ป่วยทราบถึงความรุนแรงของโรค และระบบร่างกายที่ล้มเหลวลงจากโรคโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องเป็นระยะระยะ และเมื่อผู้ป่วยมีระบบการหายใจล้มเหลวรุนแรง จำเป็นต้องใส่ท่อช่วยหายใจเพื่อใช้เครื่องช่วยหายใจเนี่ย หากผู้ป่วยมีข้อลักษณะที่เข้าได้กับเกณฑ์ตามประกาศนี้ แพทย์ผู้รักษาก็ควรเข้าร่วมปรึกษากับญาติใกล้ชิดทุกคนของผู้ป่วยก่อน เพื่อบอกถึงพยากรณ์โรคที่จะดำเนินต่อไป ทรัพยากรการรักษาที่ทางโรงพยาบาลมีเหลืออยู่ในปัจจุบันอย่างจำกัด ให้ญาติผู้ป่วยเข้าใจสถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น เพื่อเลือกหนทางในการรักษาที่เหมาะสมที่สุดในบริบทที่เป็นอยู่ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของหลักเกณฑ์การพิจารณาไม่ใส่ท่อช่วยหายใจสำหรับผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ฉบับแรกของประเทศไทยครับ ทุกคนมีความเห็นอย่างไรในประกาศนี้กันบ้าง ถ้าอยากแสดงความคิดเห็นอะไรก็สามารถส่งข้อความมาที่พวกเรา mhor podcast Health is HEAR ได้นะครับ ตามช่องทางของ Facebook Page YouTube Spotify SoundCloud Google Podcast และ Apple Podcast ได้เลยครับ ขอบคุณผู้ฟังทุกคนที่เข้ามาฟัง episode สิบห้า นี้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ